ต้องการขายรถขุดนำเข้าราคาถูกให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน 2 รถสวยวันนี้เรา มานำเสนอรถขุด CAT 306 ขนาด 60 หรือว่า 6 ตันนั่นเอง รุ่นนี้นะครับได้ออปชั่นอะไรบ้างมาชมกันเลย ได้ในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรง แท็กเหล็ก ใบมีด บุงกีสภาพสวยๆนะครับรถนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทย บุงกีสภาพดีนะครับผม ใบยังหนาๆอยู่เลยนะครับบุงกีใบนี้ขุดดินได้เยอะขุดดินขึ้น6ล้อได้แบบสบายๆ boom arm ยาวสวยเดิมนะครับผมไม่มีฉีกขาดใดๆ ติดมาด้วยลาย piping ซึ่งต่อหัวแยกนะครับ แยกปูนแยกคอนกรีตได้เลยนะครับ หรือต่อหัวสว่านเจาะหลุมเจาะดินให้คุณลูกค้าได้เลย มีระบบไฟส่องสว่างมาให้ถึง 3 จุดนะครับ ติดตรง arm แล้วก็ตรงตู้เก๋งแล้วก็ด้านข้างขวามือของคนขับนั่นเอง boom arm ยาวตักขึ้น 6 ล้อได้สบายๆนะครับ ตู้เก๋งสภาพสวยภายในกว้างขวางนะครับ control ขับนิ่มขับง่ายเป็นระบบน้ำมันนะครับ control อยู่ซ้ายอยู่ขวามือของคนขับ การใช้งานไม่ยุ่งยาก คันเร่งและตัวบังคับใบดันก็จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ คันนี้ไมล์น้อยมากๆ ใช้งานมาเพียง 6,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดขนาด 6 ตันอยู่ บอกได้เลยว่าคันนี้ซื้อได้ทันทีครับผม มาดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างแท็กเหล็ก ช่วงล่าง แท็กเหล็กอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมเป็นแท็กใหม่เลย แล้วก็ใบดันมีให้คุณลูกค้าเรียบร้อย สามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆได้ เครื่องยนต์มาในรูปแบบเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้ว ด้านซ้ายด้านขวาด้านข้างสามารถเปิดได้หมดดูแลรักษาไม่ยุ่งยากเลย และเป็นรุ่นตลาดยอดนิยมแล้วนั่นเอง ด้านขวาก็ถังน้ำมันไฮดรอลิกเป็นเบอร์ 68 ถังน้ำมันดีเซลอยู่ด้านขวามือของคนขับนั่นเอง เดินซ้ายเดินขวาคล่องตัวในการใช้งาน ราคาเราเสนอขายลูกค้าเพียง 439,000 บาท ซื้อตอนนี้ซื้อเดี๋ยวนี้เราแถมจัดส่งฟรีให้คุณลูกค้าทันทีทั่วประเทศไทย โดยที่ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม จับจองเข้ามาได้เลยครับ ฝ่ายขาย 0616960160 พิกัดอยู่ที่อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี เข้ามาดูสินค้ามาทดลองระบบได้ที่ร้านได้เลยทุกวันนะครับผม สำหรับท่านใดที่มีเพื่อนมีพี่อยากจะบอกเพื่อนบอกพี่ก็กดไลค์กดแชร์บอกต่อได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาด รถขุด CAT 306 คันนี้นั่นเอง ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับผม สำหรับรถขุดไซส์ขนาด 60 หรือว่า 6 ตันคันนี้นะครับ ก็ ฝ่ายขาย 0616960160 นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ